ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความตื่นตัวในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด จากกระแสการปกป้องสิ่งแวดล้อมและช่วยลดภาวะโลกร้อน สำหรับประเทศไทย รัฐบาลได้จัดทำมาตรการสนับสนุนการผลิตรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า การสร้างอุปสงค์ และการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนและผู้บริโภค เพื่อส่งเสริมให้คนไทยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการตามแนวนโยบายดังกล่าว โดยจัดสร้างโครงข่ายสถานีอัดประจุไฟฟ้าให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทยอยเปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า หรือสถานีชาร์จให้ครบจำนวน เจ็ดสิบสาม แห่งตลอดถนนสายหลักทั่วประเทศ โดยพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อ PEA VOLTA เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการเมื่อเข้ารับบริการที่สถานีชาร์จ แอปพลิเคชัน PEA VOLTA มีฟังก์ชันรองรับการใช้งานของผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสถานีชาร์จที่ต้องการหรือใกล้ที่สุด การตรวจสอบสถานะสถานีชาร์จ และช่วยนำทางไปยังสถานีที่ต้องการ การแสดงประเภทของหัวชาร์จ แสดงสถานะการใช้งานของสถานีชาร์จแต่ละแห่ง และยังสามารถชำระค่าบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผ่านระบบการเติมเงิน หรือ Prepaid แอปพลิเคชัน PEA VOLTA มีขั้นตอนการใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน เริ่มจากผู้ใช้บริการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PEA VOLTA จาก Play Store หรือ App Store มาติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟน แล้วลงทะเบียนเพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้งานด้วยอีเมล address โดยสามารถเลือกได้ทั้งแบบบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล จากนั้นจึงเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินในแอปพลิเคชัน โดยเลือกจำนวนเงิน จากนั้นระบบจะสร้าง คิว อาร์ Code ให้ แล้วจึงนำ คิว อาร์ Code ไปชำระผ่าน Mobile Banking ได้ทุกธนาคาร เมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใช้งานได้ทันที เมื่อถึงสถานีชาร์จ ขับรถยนต์เข้ามาในช่องจอด แล้วดับเครื่องยนต์ จากนั้นเลือกหัวชาร์จที่เหมาะสำหรับรุ่นรถยนต์ และเชื่อมต่อหัวชาร์จเข้ากับรถยนต์ โดยสามารถสั่งเริ่มชาร์จผ่านแอปพลิเคชัน ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่จาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จถึงปริมาณที่ต้องการ สามารถสั่งหยุดชาร์จผ่านแอปพลิเคชัน แล้วจึงถอดหัวชาร์จออก และเก็บเข้าที่ช่องเก็บให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ระบบจะดำเนินการตัดค่าบริการตามปริมาณการชาร์จไฟจริง ผ่านกระเป๋าเงินในแอปพลิเคชัน ข้อควรระวังเมื่อใช้บริการที่สถานีชาร์จ หากพบว่าหัวชาร์จไม่ปกติ ชำรุดหรือแตกหัก ไม่ควรใช้งานหัวชาร์จนั้น หรือหากพบว่ามีน้ำท่วมขังบริเวณเครื่องชาร์จ ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานเช่นเดียวกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญและพัฒนาด้านพลังงานทดแทนมาโดยตลอด เพื่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เพิ่มการสนับสนุนให้คนไทยหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ช่วยลดมลพิษที่เป็นปัญหาระดับโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจสำคัญของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นั่นคือการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อคนไทย เพื่อโลก กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ผู้ใช้บริการสถานีชาร์จ สามารถติดต่อ หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Contact Center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Brightness for Life Quality สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย